โอ๊ยวันนี้อากาศหนาวชะมัดเลย อากาศไปวิ่งจ็อกกิ้งตั้งร้อยรอบหน้ากระจกยังหนาวอยู่อีก
ฝั่งเกรทวอล
น้อยมันบังอาจให้เราไปอยู่ในคุก อวกาศเราต้องถึงเวลาล้างแค้นแล้ว
เฮ้ย ตุนตื่นตื่นตื่นการแล้ว ขอเถอะน้องช่วยด้วย ตุนจะตายแล้ว
มีทางเดียวที่จะกอบกู้เพื่อนของพี่มาได้ นั่นก็คือต้องไปเอาสติกเกอร์พลังมาให้ได้
โอเค ได้ ทางเดียวที่จะกอบกู้เพื่อนของข้าได้ ขอบคุณมาก อุปสรรคง่ายมากเลยข้าไปก่อนนะ ไปต่อ อุปสรรคนี่จบแล้วใช่ไหม มันเก่งขึ้น ไปต่อ ทางเดินนี้มันยาวไกล ใช่ไอ้สมุนนี่มันเยอะจริงๆ ไปแล้ว ยา สมุนตัวนั้นมันหมดแล้วใช่ไหม ไอ้ ดูดิเก่ง เก่งไอ้ตัวนี้เก่ง ไอ้เก่งเนี่ย พาไปถึงสุดแล้ว เฮ้ยแล้วสติ๊กเกอร์ล่ะแล้วจะไปไหน
สติ๊กเกอร์ต้องไปทางนู้นอีก ส่วนเจ้าต้องผ่านข้ามาให้ได้
ได้เลย สติ๊กเกอร์แล้ว โอ้นี่ไงได้สติ๊กเกอร์ไปแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนี่มันใบไม้นี่ เดี๋ยวแสดงว่าน้องต้องพูดผิดมันไม่ใช่สติ๊กเกอร์มันคือใบไม้รีบกลับไปแปะตูน กลับมาถึงแล้ว ขอให้มันฟื้น
เย้มีมือกลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอ๊ย
นี่มันน้ำแข็งนี่ เฮ้ยนายมีพลังวิเศษเหมือนฉัน
เป็นไปเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ เอ๊ะ ลองดูใหม่สิ เฮ้ย แล้วถ้ามือเนี้ย เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงอ่ะสองมือ เฮ้ย
ฝั่งเกรทวอล
พี่กลับช่วยแล้ว
อืม ขอบคุณที่น้องมาช่วยพี่ ทีนี้เราถึงเวลาล้างแค้นแล้ว กับโลกใบนี้